มืดครับ <coughs> ทำงานอยู่ครับ เป็นกิจวัตรก็คือทำทุกวัน <coughs> มืดนิดนึง กำลัง จะรับห่วงที่รถขบวนรถไฟครับ ทำงานกลางคืนแล้วมัน อดนอนครับ เสร็จแล้วหน้าย่นมาแล้วครับ รถไฟมาแล้วครับ สายไฟให้สัญญาณ หน้าหนาวครับ มาแล้วมาแล้ว แขวนวอไว้ที่คอครับ <coughs> เดมือรับห่วง โอ้ นู่นแหละครับสถานี
รายการเก้าแปดห้าศูนย์หกครับ
ลองทำคลิปดูครับ ลองทำคลิปดูนะฮะครับ บอกว่า ช่อง YouTube YouTube ผมเปิดมานานแล้วแต่ว่ามัน ไม่ไม่ได้ดำเนินการมาเกือบสามปีแล้วครับตั้งแต่ คดี น้องชมพู่ใหม่ๆนะครับ ก็ เหตุเกิดวันที่สิบเอ็ด ผมมาทำ YouTube วันที่สิบสี่เจอเจอศพน้องแล้วผมก็ทำ YouTube เดี๋ยว สักครู่ครับ เออเออ วันนี้อะไรนะ
ไอ้จุดตรงนึงไม่มี
จุดตรงนั้นไม่มี เราก็เป็นห่วงกลัวจะมากลางคืน
ไม่แน่อยู่
ไม่แน่มาที่สองตีสามนี่แหละ
เอาละเอาละ
ขัดขัดทำดังอย่างนี้
ไปนั้น
ใส่แว่นเปลี่ยนตัวหนังสือไม่ตรงแล้ว ดูโทรศัพท์มาก
สายตาเสียดูแบบว่า
ใช่ ครับผ่านมาแล้วหนึ่งขบวน อยู่สถานีแล้วครับ เดี๋ยวก็ มาหนึ่งขบวน ถ้าขบวนมา บนรถไฟมาก็ต้องออกไปทุกครั้งนะครับคืนนี้มีประมาณสิบเจ็ดสิบแปดขบวนนะครับ เดี๋ยวผมลองทำคลิปก่อนนะครับ ลองว่าคลิป มันจะใช้ได้กี่นาทีนะมันมันมันยากเหมือนกันกับการทำ YouTube นะ อ่ะเดี๋ยวลองก่อนแค่นี้นะครับ เดี๋ยว คอยรับชมคลิปต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณครับ